สวัสดีค่ะ ทัศนคติดีมาก ทำไม ซี ศิวัฒน์ เลือกไม่มีลูกทั้งที่เคยอยากมีมาก นับว่าเป็นอีกหนึ่งคู่รักที่ไม่มีลูก แต่อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขสุดๆ อย่าง ซี ศิวัฒน์ และเอมี่ กลิ่นประทุม เราจะเห็นโมเมนต์น่ารักของทั้งคู่บ่อยครั้งผ่านโซเชียล ทั้งนี้หนุ่มซีเผยสาเหตุไม่คิดมีลูก แม้เคยอยากมีผ่านรายการ ดีทอล์ก เมื่อถามว่าอยากมีน้องไหม หนุ่มซีบอกว่าอยากมีมากแต่วันนี้เลยจุดนั้นมาแล้ว เพราะเราตกลงกันแล้วว่าพี่จะไม่ไปยัดเยียด คำว่าครอบครัวที่สมบูรณ์แบบไม่จำเป็นต้องมีลูกเสมอไป วันนี้เราสองคนสามารถหาความสุขให้กันและกันได้ เขามีอิสระในทางความคิดและการปฏิบัติ พี่ก็เหมือนกัน พี่จะไม่ให้มี่อุ้มท้อง แปดถึงเก้า เดือน แล้วต้องเลี้ยงลูกเป็นหลักแน่นอน สุดท้ายพี่เห็นภาพพี่คงเป็นคุณพ่อไปเล่นกับลูก แล้วออกไปทำมาหากิน แต่คนที่เหนื่อยจริงๆคือเมียพี่ งั้นพี่จะไม่ยัดเยียดตรงนี้ให้กับเขา ขอบคุณที่นี่ ดอท คอม ค่ะ